สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ก็กลับมาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับเอ็ม Jackky จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 25 ครับแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์การลุ้นแชมป์ของทีมต่างๆที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกในขณะนี้ฮะ เอาละครับทุกท่านก็คงทราบผลการแข่งขันไปแล้วแต่วันนี้แอดมินก็จะมา รายงานหรือว่า สรุปผลการแข่งขันอีกทีหนึ่งให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันผ่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky นะครับเอาละครับเริ่มกันที่ค่ำคืนวันเสาร์กันเลยครับคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดรัง เซนต์แมรี่รับการไปเยือนของสิงห์บลูเชลซีครับซึ่งคู่นี้ครับจบลงด้วยกัน ด้วยผลการแข่งขันเสมอกัน1-1ครับโดยที่เซาท์แฮมป์ตันครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากการยิงของทาคุมิมินามิโนะครับส่วนเชลซีครับ ก็มาตามตีเสมอได้จากเมสันเมาส์ครับทำให้นัดนี้เชลซีก็เสียรางวัลไปพอสมควรครับเพราะว่านัดนี้ก็ถ้าอยากจะกลับไปลุ้น top four หรือลุ้นแชมป์เต็มตัวก็ต้องชนะให้ได้แต่เชลซีพลาดไปครับทำได้แค่เพียง1คะแนนทำให้ตอนนี้ครับสถานการณ์เชลซีก็ ร่วงลงมาอยู่อันดับที่5แล้วนะครับเอาละครับมาต่อกันคู่ที่2ครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เมื่อวันเสาร์ก็คือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์พบกับทีมเอเวอร์ตันนะครับซึ่งคู่นี้ครับจบลงด้วยผลของเอเวอร์ตันบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-0ซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกในรอบ 21 ปี นี่ต้องยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูล เมื่อวานก่อน พลาดในเรื่องของการประกบตัวตั้งแต่ช่วงต้นเกมก็คือนาทีที่3โดนริชาร์ลิสัน หลุดเข้าไปหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงซึ่งเป็นช่วงต้นเกมช่วงที่สมาธิยังไม่พร้อม ลูกนั้นถ้าจะโทษเต็มๆก็คือโอซานคาบักในการยืนตำแหน่งแต่ก็ต้องชมการวางแท็กติกต่างๆของคาร์โล อันเชลโลตินะครับเพราะว่าเน้นรัดกลุ่มเหนียวแน่นมาด้วยระบบ 3-6-1 ซึ่งมีวางริชาร์ลิสันไว้หน้าเป้าแล้วก็ใช้เจมส์โรดริเกสในการเป็นหน้าต่ำสร้างสรรค์เกมขึ้นไปแล้วก็มีฟูลแบ็กสองข้างในการสวนกลับ เรื่องด้านนี้ครับลิเวอร์พูลแพ้ทำให้โอกาสลุ้นแชมป์มันหมดไปแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งลุ้น top four นี้ก็ยังเหนื่อยซึ่งนัดที่เหลือต่อจากนี้ไปลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับส่วนในเอเวอร์ตันก็ตอนนี้มีลุ้น top four แล้วนะครับ เอาละครับไปต่อกันที่ค่ำคืนวันอาทิตย์กันเลยนะครับเพราะว่า วันอาทิตย์ก็มีบิ๊กแมตช์ครับคู่แรกก็เป็นเวสต์แฮมครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เวสต์แฮมฟอร์มแรงขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อวานครับสามารถเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้2-1ด้วยครับทำให้ตอนนี้ก็เวสต์แฮมขึ้นมาอยู่อันดับที่4แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้สถานการณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ของโจเซ่มูรินโญ่ตอนนี้ก็ดำดิ่งลงไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่9โอกาสในการที่จะลุ้น top four ก็เหนื่อยแม้กระทั่งลุ้นยูโรปาลีกก็ยังจะต้องเก็บชัยชนะในนัดที่เหลือให้ได้ ซึ่งโปรแกรมของสเปอร์นี่ยังแข่งน้อยกว่าทุกทีมที่อยู่หัวตารางอยู่1นัดโอกาสก็ยังเปิดให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ขยับคะแนนขึ้นไปหากเขาสามารถเก็บแต้มในนัดที่เหลือได้ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเป็นครั้งแรกครับที่ขึ้นสู่ top 4ได้นะครับโดยมี45คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้ในอันดับ2และ3แค่4คะแนนโอกาสลุ้นถึงรองแชมป์หรืออันดับ3ยังพอมีนะครับเวสต์แฮมแต่ก็ต้องคงเส้นคงวาแบบนี้ตลอดไปนะครับเอาละครับมาต่อกันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์เลยฮะเป็นการ พบกันระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมครับรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยก่อนเกมครับอาร์เซนอลเพิ่งกำศึกหนักมาในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสก็ใช้ชุดผู้เล่นชุดเดิม2นัดที่ผ่านมาส่วนวันนี้ก็อาจมีการปรับแต่งในตำแหน่งนิดหน่อยเพื่อให้เกิดความสด พอเริ่มเกมไม่นานครับเพียงแค่นาทีที่2เท่านั้นครับราฮิมสเตอร์ลิงครับมงให้กับทางด้านเรือใบสีฟ้าขึ้นนำและก็เป็นชัยชนะให้กับทีมได้ครับตลอดทั้งเกมเรือใบสีฟ้าก็มีโอกาสสวนกลับหลายครั้งแต่ก็จบสกอร์ไม่ได้ส่วนอาร์เซนอลครับก็มีจังหวะโต้กลับหรือว่าโอกาสยิงสวยๆแต่ลูกหลายลูกก็ไม่ตรงกรอบทำให้จบเกมกับคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะอาร์เซนอลไปถึงถิ่นนะ1-0ยังคงรั้งอันดับที่1ของตารางได้อย่างเหนียวแน่นนะฮะและโอกาสคว้าแชมป์ค่อนข้างสูงครับส่วนอาร์เซนอลครับตอนนี้ก็ตกไปอยู่อันดับที่10ก็โอกาสลุ้น top four ไม่มีแล้วส่วน ลุ้นยูโรปาลีกก็ยังเหนื่อยนะครับก็คงต้องตามเชียร์กันต่อไปครับเอาละครับก็มาปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ เป็นบิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลฮะโดยก่อนเกมการแข่งขันครับ ทางด้านของโอเลกุนนาร์โซชาก็มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนิดหน่อยครับเพื่อให้เกิดความสดใช้เนมายาบาติสหรือแม้กระทั่งแดเนียลเจมส์นะครับในการลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็พักเอดิสันคาวานี่ไว้นะครับแล้วก็ไม่ส่งแม็กโทมิเน่ลง เกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำก่อนเลย1-0จากแรดฟอร์ดแต่ว่าทางด้านสาริกาดงก็มาตีเสมอได้จาก อิสลองแมงมักซิแมงนะครับ ครึ่งหลังครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้2ประตูรวดครับจากแดเนียลเจมส์ครับพลิกกลับมานำ 2-1 และประตูปิดท้ายจากลูกจุดโทษของบรูโน่เฟร์นันด์ ซึ่งเกมนี้ครับครึ่งแรกต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเกมได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลมากกว่าครับที่มีโอกาสจบสกอร์ของอิสลองมักซิแมงแต่ยังไม่เป็นประตู ผิดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของนิวคาสเซิลแล้วก็จบสกอร์ได้แล้วก็ทำให้เกมมันง่ายก็จนมาได้ประตูปิดท้ายจากลูกจุดโทษ ซึ่งก็ต้องยอมรับความนิ่งและก็ความเฉียบคมของบรูโน่เฟร์นันด์ที่ยิงจุดโทษลูกนี้ คือง่ายเลยผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ไปคนละทาง ชัยชนะนัดนี้ครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งด้วยการมี 49 คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 10 คะแนนแต่ยังมีโอกาสเจอกัน1นัดในต้นเดือนมีนาคม นั่นหมายความว่าถ้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้โอกาสที่จะขยับเข้าใกล้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีสูงแต่ถ้าแพ้ทุกอย่างจบแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะ สู่การเป็นแชมป์ได้โดย ง่ายในที่สุดเอาละครับนี่ก็คือบทสรุปของทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ top four และก็ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือแม้กระทั่งลุ้นถ้วยยูโรปาลีกที่แอดมิน JACKKY มาสรุปผลการแข่งขันให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันตอนนี้ครับเราจะมาอัปเดตตารางคะแนนให้ทุกท่านได้ ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะจ่าฝูงครับตอนนี้ 25 นัดเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ59 คะแนนรองจ่าฝูงครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 นะครับที่ 25 นัด 49 คะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับอันดับ 4 ครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ25 นัด 45 คะแนนส่วนอันดับที่ 5 ครับเป็นเชลซีครับ25 นัด 43 คะแนนอันดับที่ 6 ครับเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูล25 นัด 40 คะแนนแล้วก็ตามมาด้วยเอเวอร์ตันครับ24 นัด 40 คะแนนนี่ก็คือ 7 อันดับแรกที่อยู่ในกลุ่มลุ้น top four หรือลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างสนุกนะครับเพราะว่าเป็นช่วง section สุดท้ายแล้วในการลุ้นแชมป์หรือว่าการทำคะแนน หมายความว่าโค้งสุดท้ายของการแข่งขันเนี่ยทุกทีมจะต้อง ทำผลงานให้ดีแล้วก็เก็บแต้มเก็บ3คะแนนให้ได้เยอะที่สุดเพื่อกลุยทางสู่การเป็นแชมป์หรือการได้ลุ้นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเอาละครับนี่ก็คือบทสรุป ผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 25 รวมไปถึงตารางอันดับคะแนนและวิเคราะห์สถานการณ์การลุ้นแชมป์ของทุกทีมให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันวันนี้ครับแอดมิน JACKKY ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป ที่แอดมินทำขึ้นขอความกรุณาทุกท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็คอมเมนต์หรือแชร์ให้แอดมิน JACKKY ด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้มาคุยกันแล้วก็มาสนุกกันแบบนี้อีกนะครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับแอดมิน JACKKY ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ